สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NotebookSPEC TV ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มารีวิว notebook นะคะ แต่ว่าวันนี้แอมจะมารีวิวหน้าเว็บไซต์ใหม่ของเรานั่นเองค่ะ ที่ www.notebookspec.com นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราได้ทำการปรับเปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ใหม่ที่ใช้ไวกว่าเดิมนะคะแล้วก็ยังสามารถใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วย แถมยังมีไม้เด็ดในหน้าจัดสเปค PC อีกต่างหากแต่ว่าจะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปหรือว่าน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมนั้น เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกับแอมเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับหน้าเว็บไซต์ใหม่ของเรานะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ www.notebookspec.com แล้วนะคะ กดเข้ามาที่หน้าเว็บหลักนะคะ ก็จะเห็นว่าส่วนบนสุดนะคะ อันนี้จะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็มีปุ่ม Home นะคะ สามารถ search ต่างๆ ได้ มี Top Chart Review ต่างๆนะคะ แต่ว่าส่วนที่เพิ่มมาอันนี้นะคะก็คือการจัดสเปคของ PC นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆเข้ามาจัดสเปคกันมากมายเลย แต่ว่าในส่วนของการจัดสเปคนั้นเดี๋ยวให้แอดมินพี่บิ๊กมารีวิวแบบจัดเต็มอีกทีหนึ่งนะคะ เรามาดูโดยรวมของเว็บไซต์ของเราเลยดีกว่าค่ะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นการค้นหาส่วนต่างๆ นั่นเองไม่ว่าจะเป็น notebook นะคะ การจัดสเปคคอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์ All in One อุปกรณ์เล่นเกม Network Desktop นะคะ อันนี้มีหมดเลยนะคะ และเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกช่วงของราคาของ notebook ที่ต้องการได้ด้วย ว่าต้องการตั้งแต่ราคาเท่าไหร่นะคะ ตั้งแต่ราคาถูกไปจนถึงแพงมากนะคะ เลือกแบรนด์ได้นะคะ เลือกขนาดหน้าจอได้ว่าอยากได้ notebook ในช่วงขนาดหน้าจอเท่าไหร่นะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ เว็บไซต์ของเราก็จะโชว์รุ่นตามสเปคที่เพื่อนๆต้องการไว้ให้ด้านข้างนะคะ แล้วเท่านั้นไม่พอนะคะ เมื่อคลิกเข้าไป ก็สามารถดูได้ด้วยนะคะว่ารายละเอียดของเครื่องนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็ถูกใจเพื่อนๆมากแค่ไหนนะคะ เพื่อเป็นการตัดสินใจในการซื้อที่ดีอีกทางหนึ่งนั่นเอง ถัดมานะคะในส่วนของการจัดสเปคคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าใช้งานได้ง่ายมากๆเลยค่ะ แอมจะลองทำให้ดูนะคะ เริ่มต้นจากตัว CPU นะคะ สมมติว่าแอมได้รุ่นที่ถูกใจแล้วนะคะ ก็กดเลือก Add to Spec นะคะ เว็บไซต์ของเราก็จะขึ้นไว้เลยว่าเพื่อนๆได้เลือกรุ่นนี้เอาไว้ที่ราคาเท่าไหร่นะคะ ถัดมาคือเมนบอร์ดนั่นเอง แอมเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ก็กด Add to Spec เข้าไป ราคาเนี่ยก็จะทำการบวกให้เสร็จสรรพเลยนะคะว่าโดยรวมแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆเลือกมาทั้งหมดตอนนี้ ราคาโดยรวมอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เมื่อเลือกเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ แสดงราคาโดยรวมให้เห็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดมาดูภาพรวมของทั้งหมด ก็จะแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าเราได้เลือกอะไรไปแล้วบ้าง รุ่นอะไรบ้าง กดเข้าไปเลือกเปลี่ยนใหม่ได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ถ้าเลื่อนลงมาเนี่ย ก็จะแสดงรายละเอียดของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราได้ทำการเลือกไว้นะคะ แล้วก็มีการแสดงราคาที่หน้าร้านต่างๆนะคะ เพื่อทำการเปรียบเทียบว่าราคาของร้านไหนนะคะ ให้ราคาที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆนั้นจะได้เลือกให้ถูกใจเพื่อนๆที่สุดนั่นเอง หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเลือกให้ราคาถูกที่สุดนั่นเองค่ะ กลับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะคะ ถัดมาที่อุปกรณ์อื่นๆนะคะ ขอยกตัวอย่างเป็น All in One แล้วกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกแบรนด์ต่างๆ ได้ตามที่ต้องการเลย สเปคต่างๆ ตามที่คิดไว้นะคะ ว่าอยากได้เครื่องเป็นแบบไหนนะคะ แล้วในหน้าของ All in One อันนี้เนี่ย ก็จะเรียงลำดับราคาตั้งแต่ถูกนะคะ ลงไปด้านล่างนั่นก็คือแพงที่สุดนั่นเอง เมื่อเลือกได้ถูกใจแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ด้วยนะคะว่าแต่ละรุ่นนั้นมีสเปคอย่างไรบ้างนะคะ สมมุติว่าแอมถูกใจ HP รุ่นนี้นะคะ เมื่อเข้ามาดูแล้ว นอกจากจะมีรายละเอียดของสเปคของตัวเครื่องแล้วนะคะ ก็จะมีราคาแสดงไว้ด้วยว่ามีวางขายที่ร้านไหนบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้ราคาของร้านนั้นเนี่ยจำหน่ายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ เลื่อนลงมานะคะ จากในส่วนของการค้นหาอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เลื่อนลงมา อันนี้ก็เป็นไฮไลท์เด็ดเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือคอนเทนต์ที่มีคุณภาพของเว็บเรานั่นเองนะคะ อันนี้จะแสดงคอนเทนต์ล่าสุดนะคะ ที่ได้ทำการเขียนขึ้นบนเว็บไซต์นั่นเองค่ะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึง ก็จะมีการแยกประเภทเอาไว้นะคะ ว่าเป็นทั้งหมด เป็นรีวิว เป็นทิป เป็นเกม เป็น PC หรือว่าเป็น Windows ต่างๆนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านกันได้เลย ถัดมาที่ด้านขวานะคะ อันนี้ทางเว็บไซต์ของเราเนี่ยได้ทำการจัดอันดับ notebook นะคะ ที่มีการค้นหามากที่สุดในแต่ละอาทิตย์นั่นเองนะคะ โดยแต่ละอาทิตย์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามลำดับการคลิกเข้ามาของเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าถ้ามีรุ่นไหนที่มีคนสนใจมากที่สุดเนี่ยอันดับก็จะเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ถัดลงมาที่ด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นรีวิวต่างๆนะคะ ที่ทางแอดมินได้ทำการรีวิวเอาไว้ ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายนะคะ จะเป็นโดยรวมนะคะ เป็นอุปกรณ์หลายๆอย่าง ไม่จำเป็นจะต้องเป็น notebook อย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นเมาส์ อุปกรณ์ gaming ต่างๆนะคะ แล้วก็มีแยกไว้ว่าเป็นรีวิว notebook แท็บเล็ต หรือว่าส่วนต่างๆนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยค่ะ และด้านขวานั้นนะคะ ก็จะเป็นการอัปเดตเกมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ๆที่เพิ่งมีเข้ามานะคะ หรือว่าจะเป็นอัปเดตตัวละครต่างๆ ภายในเกม เทคนิคการเล่นเกมต่างๆนะคะ เรียกว่าเอาใจคอเกมแบบสุดๆกันไปเลยค่ะขยับลงมาด้านล่างอีกนิดนะคะ อันนี้จะเป็นคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบอ่าน หรือว่า อยากได้อะไรที่เห็นภาพแบบจริงๆนะคะ ก็สามารถเลือกเข้าไปดูวิดีโอกันได้นะคะ โดยวิดีโอนี้นะคะจะลิงก์มาจาก YouTube ของเรานั่นเอง ถัดลงมานะคะ อันนี้เป็นเอาใจคนชอบของถูกแล้วกันนะคะ ก็คือโบรชัวร์แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆที่ออกมาใหม่นะคะ ทางทีมงานก็พร้อมอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ ซึ่งได้แยกเป็นหมวดหมู่เอาไว้โดยเฉพาะแล้วเพื่อให้เพื่อนๆสามารถเลือกดูโบรชัวร์ได้อย่างง่ายดายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ข้างๆโบรชัวร์นั้นก็ไม่ใช่อะไรเลยเป็น Buyer Guide นะคะ รวมทั้งทิปแล้วก็ trick ต่างๆนะคะ ในการใช้งานอุปกรณ์ IT นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับหน้าเว็บไซต์ใหม่ของเราใน www.notebookspec.com ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปลองเล่นเว็บไซต์ใหม่ของเราได้นะคะ ไม่ใช่เว็บไซต์ใหม่สิ เป็นเว็บไซต์เดิมที่เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาใหม่นะคะ แล้วก็มีในกลุ่มของการจัด spec PC ให้เพื่อนๆได้เข้าไปลองใช้งานอีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีช่วงราคาต่างๆ ถ้าหากว่าอยากได้ notebook รุ่นไหน เปรียบเทียบกับร้านค้าต่างๆ ให้เพื่อนๆแบบเรียบร้อยเลยนะคะ เอาเป็นว่าเข้าไปลองใช้ดูนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแอบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ